เดินหน้าเข้าชนนะ เจ็บก็ไม่กลัว กลัวไม่ได้ไปต่อ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปด้วยกัน Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story วันนี้มาถึงหัวเรื่องว่า เจ็บก็ไม่กลัวนะครับ กลัวไม่ได้ไปต่อ ดับเครื่องชนเลยนะครับ จากนี้เราได้เปรียบเทียบกับสัตว์ประเภทหนึ่งคือแรดหรือกระทิงนั่นเองนะครับ พอเวลาเห็นคู่ต่อสู้เนี่ย นะครับ โดยเฉพาะกระทิงเนี่ย อ่ากระทิงก็จะเห็นนะครับ อะไรที่ สวมเสื้อสีแดงนะครับ หรือเป็นสีแดงมันจะวิ่งเข้าชนเลย พวกวัวพวกกระทิงเนี่ยเหมือนกันนะครับ แล้วก็สัตว์อีกประเภทหนึ่งคือสัตว์ที่มีสายตาสั้นอย่างแรดเนี่ยนะครับ มันเป็นสัตว์ที่มีสายตาสั้นมาก และบางทีเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าคู่ต่อสู้ของมันเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหน มันรู้แต่ว่ามีอะไรอยู่ที่อยู่ตรงหน้านะครับ และเป็นศัตรูของมัน มันจะพุ่งลงทันที แต่บางครั้งเนี่ยมันเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า อาจจะเป็นช้างหรือเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็อาจจะทำให้แรดเนี่ย ต้องเจอกับปัญหาได้ หรือพลาดพลั้งนะครับ หรือว่าโดน สวนกลับนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้มีบริษัทหนึ่งชื่อ Crypto วี ซี Asset นะครับ สูญเสีย การมูลค่าในการถือ Luna มากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Bloomberg วันนี้เราได้ทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ และก็ ช่วงนี้มีข่าว FUD เกี่ยวกับ Luna บ่อย โดยเฉพาะศาลนะครับ ที่ศาล โดนฟ้องแบบ กลุ่มนะครับ พวกเหรียญต่างๆนะครับ ในนั้นก็คือ ยู เอส ที แล้วก็ทาง Luna ด้วยนะครับ จากทางฝั่งอเมริกานะครับ ก็ได้ยื่นฟ้องแบบกลุ่มนะครับ เหรียญต่างๆเนี่ยหลายเหรียญโดน มีสองเหรียญที่โดนคือ ยู เอส ที กับ Luna นะครับ ก่อนการล่มสลายนั่นเอง ดังนั้น ศาลได้ทำการยก ได้ทำการฟ้องนะครับ แล้วมีการเปิดนะครับ ให้ใครต่างๆก็สามารถเข้ามาร้องทุกข์ได้นะครับ ผู้เสียหายนะครับ รวมในนั้นถึง Flashman ด้วย นะครับ ที่บอกว่าจะเปิดโปงเปิดเผย Luna เองนะครับ แล้วก็ทาง TERRA เองด้วย เอาแหละวันนี้นะครับ เนื่องจาก Crypto วี ซี Asset เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย แต่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่แปลกที่สุด เพราะบริษัท Crypto วี ซี Asset เนี่ยเป็น บริษัทนะครับในการ ทำเกี่ยวกับกองทุนการระดมทุนต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น partner กับทาง TERRA ด้วยนะครับ แล้วในข้อมูลเนี่ยของ CoinDesk นะครับ อ้างว่า ไอ้มูลค่าจริงๆของ TERRA ที่สูญเสียไปนะครับ กับบริษัท Asset เนี่ย Asset เนี่ยถือประมาณ ห้าสิบ ล้านโทเค็น นะครับ ก็คือว่า เขากำลังจะบอกว่า Asset เนี่ย เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ทำการถือ Luna ค่อนข้างเยอะนะครับ และในอนาคตอาจจะมีการถือเหรียญอื่นๆอีก อาจจะเป็น สองจุดศูนย์ อาจจะเป็น Classic หรือ USTC ก็ได้ นะครับ เอาแหละข้อมูลตรงนี้ไม่ได้บอก แต่มีแนวโน้มเยอะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขาไม่กลัวเจ๊ง จากการรายงานของบูมเบิร์กเขาบอกมี สิบ สามสิบ ล้านโทเค็น ซึ่งมูลค่า สามพัน ล้านดอลลาร์ แต่ทางบูมเบิร์กเนี่ยเขาก็ได้ ไต่สวนดีๆนะครับ คือมีการมีการสัมภาษณ์ละกันนะ จากการเจ๊งนะครับ ครั้งนี้ ฉะนั้น CoinDesk ว่าอย่าง นะครับ แต่ทาง Hassett เขา บอกมาเป็นจำนวนหนึ่ง นะครับ แต่ Hassett เนี่ยถึงแม้จะโดนโจมตีนะ ว่า ราคาที่แท้จริงกับจำนวนเหรียญที่เขาสูญเสียไปมากเท่าไหร่ ไม่ย่อท้อเลยนะครับ เขาทำการบอกว่าเขาจะระดมทุนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ข้อมูลจาก The Block นะครับ ระดมทุนอย่างน้อยประมาณ สามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ในกองทุนร่วมลงทุนนะครับ ซึ่งคนนี้เป็น เป็นระดับ ซี อี โอ นะครับ ชื่อคิมนะครับ เราจะเรียกทั่วไปเขาชื่อว่า ซีมอน ซูจอนคิมนะครับ เขาก็เป็น ซี อี โอ และหุ้นส่วนนะครับ ยืนหยัด ว่า TERRA เนี่ย เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆ และหนึ่งอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ที่เขาจะเลือก นั่นก็คือ เกี่ยวกับการ อัพเกมในบล็อกเชนนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพอัพเกมในบล็อกเชน ฉะนั้น ผมเชื่อเลยนะครับว่าการระดมทุนครั้งนี้ มันจะมากับการซื้อเหรียญด้วย นะครับ แล้วก็เรื่องของสตาร์ทอัพอัพเกมในบล็อกเชนเนี่ยเขาต้องเอาเหรียญของ Luna เนี่ย โดยเฉพาะ Luna C กับ USTC ไปใช้ ทำไมต้องเป็นสองเหรียญนี้นะครับ เนื่องจากว่า สองเหรียญเนี้ย อันนึงมันเป็น USTC นะครับ ส่วนใหญ่พวก ไอ้ ดีแอป อะไรจะเอาไปใช้เยอะนะครับ ในตัวของธุรกิจ รวมถึงตัว Luna และผมเชื่อว่าน่าจะเป็น Luna Classic มากกว่า สองจุดศูนย์ เพราะจำนวนของ Luna Classic เนี่ย มันเยอะ มันเหมาะนะครับ ที่จะใช้ใน Ecosystem ที่เป็น ระบบใหญ่ๆนะครับ ของเหรียญนั่นเอง เอาแหละนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า ตอนนี้ เขาไม่กลัวนะ ว่า สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เจ๊งก็เจ๊งไป แต่เขาบอกว่าเขาจะกลับมา ลงทุนอีก และระดมทุนกับ Luna เช่นเคย ไม่กลัวนะครับว่า Luna จะเจ๊งในอนาคต ใครคิดว่า Luna เจ๊งแล้วนะครับ เขาไม่กลัว เป็นบริษัทขนาดใหญ่ เป็น partner ขนาดใหญ่นะครับ และการพังทลายของ Luna ผมบอกเลยนะว่า บริษัทที่ร่วมลงทุนกับ Luna หลายอันนะครับของหรือ TERRA หลายอันก็ถอนตัวออกไปนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจในระบบของ TERRA นั่นเอง แต่ทางคิมนะครับแล้วก็แฮสเซตเนี่ยกลับมีความมั่นใจใน TERRA มากมั่นใจใน TERRA มากขึ้นนะครับว่า TERRA เนี่ยจะมาแน่ และไม่มีอะไรหยุดยั้ง TERRA ได้ และจะเอาไปลงพวกเกมอีกนะครับอย่างน้อยต้อง USTC กับ Luna Classic นะครับเพราะเหรียญมันเยอะ จะเอาไปใช้ในเกมนะครับซึ่ง ค่ายเกมต่างๆนะครับก็มีการจับมือกับ LUNA นะครับหรือ TERRA นะครับโดยเฉพาะเหรียญ Luna Classic บอกว่า จะซื้อไปนะครับแล้วใช้ใน Ecosystem ของเกมแล้วทำการเผานะครับดังนั้นผมบอกเลยนะว่าไม่ต้องห่วงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคา นะครับ Luna Classic อ่ะถึงแม้ว่ามันจะมีการเผาที่ ผมจะว่ายังไงไม่ได้ตามใจเราถ้า Proposal ห้าหนึ่งสี่เก้า แม้ว่า Proposal จะไม่ผ่าน นะครับเรื่องของ การเผานะครับหรือว่าตัวของการเผามันอาจจะไม่ผ่านหรือมันอาจจะล่าช้า อาจจะไปปีหน้าก็ได้นะครับเพราะว่ามันต้องรอให้โปรเจกต์ตรงนี้เสร็จก่อน เอาแหละนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยสนใจ นะครับเพราะอะไรนะครับ Luna Classic เนี่ยมีคนซื้อเยอะ คุณลองเปรียบเทียบกับชิบะดูถ้า Bitcoin ไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ชิบะอย่างน้อยขั้นต่ำจะ ไปถึงประมาณใกล้เคียงกันหนึ่งบาท นะครับแต่ถ้าเกิด LUNA ล่ะอุปทานก็น้อยกว่าชิบะไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสามหรือสิบห้าใช่ไหม อุปทานน้อยกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นเมื่อมีคนเข้ามาใช้เหรียญเยอะ และมาเก็งกำไรในเหรียญและทำการเผาเหรียญโดยระบบของมันด้วย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ tax เนี่ย ก็จะทำให้ Luna Classic เนี่ยสามารถที่จะทำให้ราคาเนี่ยไปต่อได้ ไม่ต้องสนใจเรื่องเผามากนะครับส่วนใหญ่เราจะสนใจเรื่องของการเผาแหละเพราะการเผาเห็นว่ามัน คุ้มนะครับที่จะมีการเก็งกำไร แต่ถ้าเกิด Market Cap ของคริปโตเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ตามมาคือ ราคาของมันก็จะดีมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ผมเชื่อว่าราคามันยังนิ่งอยู่นะครับทั้งสามเหรียญเลยเนื่องจากว่าข่าวฟลัดออกมาเยอะ และก็ตอนนี้กำลังดำเนินการโปรเจกต์อยู่ นะครับเขาไม่เผาพร่ำเพรื่อ รอให้ proposal และผลโหวตผ่านก่อน แล้วเขาถึงจะ เอา ผลโหวตต่างๆเอามาพิจารณานะครับและการเผาเนี่ย ถ้าดูในตามข้อมูลใน Twitter นะครับน่าจะเป็นฝั่งของ ซี ซี นะครับเพราะว่าทาง TERRA เนี่ยน่าจะไม่มี เขาน่าจะไม่เอา Classic นะครับ แต่ ซี ซี เนี่ยน่าจะเอา Classic นะครับ แล้วก็ เขาก็จะให้ทีมงานเนี่ยจัดการเผา ทาง Luna Classic นั่นเอง เอาแหละนะครับ ข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ และใครนั่งลุ้นกับ Luna หรือ TERRA จะไปต่อหรือเปล่า ก็สามารถที่จะ รับชมได้ที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงแม้ว่าการซื้อจะหยุดไปแล้ว บ้างแล้วนะครับ การซื้อไม่ได้เพิ่มเนื่องจากตลาดมันค่อนข้างนิ่งนะครับ แต่ผมเชื่อว่า Luna Classic USTC Luna สองจุดศูนย์ ไปต่อได้แน่นอนนะครับ อย่าประมาทมัน โดยเฉพาะ USTC นะครับ อาจจะมีราคาแรงมากขึ้นเร็วๆนี้ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ นะครับ และเราก็มีกลุ่มที่ชื่อว่า Luna หรือ TERRA นั่นเอง สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และก็สุดท้ายนะครับ เราก็ ฝาก ช่องของเราไว้นะครับ และเราก็หวังว่า Luna Classic จะ Go to the Moon ด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง ขอ Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ